จ้า คลิปนี้ก็สิขอออกมาเว้าในเด้อจ้า อืม ซื้อเข้าไปเลขนั่นนะซื้อเข้าไป โตนั่นก็เด่นโตนี่ก็ดังเอาให้ข่อยแน่เออเท่านั้นเท่านี้เพิ่นว่าเลขตัวนี้ก็สิออกเพิ่นว่า ซื้อก็บ่ได้ว่าดอกจ้า ซื้อก็ซื้ออยู่ก็อยากถือก็เข้าใจอยู่ ถ้ามันบ่ถือก็เคลียร์ให้แน่เด้อจ้า เคลียร์ให้นางแน่นางบ่มีนางบ่มีแบบจะไปเคลียร์เจ้าเขา เออ ซื้อก็ซื้อก็บ่ได้ว่าดอกก็ซื้อโลดอยากให้ถือกอยากให้ถือกันทุกคนละจ้า ผู้ใดซื้อผู้ใดก็อยากถือกเนาะแต่ถ้าซื้อแล้วมันบ่ถือกแหมเคลียร์ให้นางแน่ นางบ่ไหวสิเคลียร์อีหลี โอ้โห คนละสองคนละสาม มันเป็นสองสามร้อยเด้อพี่น้องสองสามพันแหม ป๊าดทั่ว สองสามคนบ่จ่ายบัดที่นี่นางนาง นางสิเอาไสล่ะไปให้เพิ่นบัดนี้พี่น้อง ซื้อได้อยู่เด้อจ้าซื้อซื้อรถผู้ใดก็อยากถือผู้ใดก็อยากได้แม่นบ่มันเป็นลาภลอยแม่นบ่พี่น้อง ซื้อแล้วก็รับผิดชอบเลยเด้อจ้าถือก็ต้องจ่ายบ่ถือก็ต้องจ่ายคือเก่าเด้อจ้าเด้อสิมาให้ สิมาให้นางรับผิดชอบ มันก็บ่ไหวเด้อจ้า เห็นใจนางเลยเด้อจ้านางก็ หาเช้ากินค่ำคือกันนั่นล่ะเนาะเคลียร์ให้นางเลยเด้อจ้า อันสองสามหมื่นนั่นน่ะ หลายงวดแล้วเจ้าเอ๋ย ค่อยสิเอาไสล่ะไปให้เขาบัดนี่ โอเคเนาะเข้าใจเนาะจ้าเนาะเข้าใจกันเนาะ